สวัสดีครับพบกับรายการ First to Draw รายการที่มาสอนเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการวาดรูปให้กับคุณครับผม วันนี้เราก็จะมาวาดโครงหน้ากันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าโครงหน้านั้นมีวิธีเขียนอยู่2แบบนะครับผม แบบที่1คือการใช้วงรีและก็เส้นกากบาทอย่างเดียวนะครับ และแบบที่2นะครับผมจะเป็นการใช้วงกลมผสมกับรูปเลขาคณิตนะครับ อย่างเช่นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรอย่างนี้ครับผม และแบบที่2จะนิยมใช้กันมากกว่านะครับสำหรับคนที่เริ่มหัดวาดนะครับผม วันนี้เราก็จะมาสอนแบบที่2นี่แหละครับ ไปชมกันเลยครับผม ก่อนที่จะไปเริ่มสอนนะครับ ต้องเข้าใจทำความเข้าใจก่อน คือจะเป็นการใช้วงกลมนะครับ ผสมกับรูปเลขาคณิตนะครับ สามเหลี่ยม เอามารวมกัน ลองจินตนาการว่าเป็นกระดาษทั้งสองแผ่นนะครับผม จะมาเริ่มวาดกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับไม่ต้องถามอะไรเลยครับ ขึ้นวงกลมไว้ก่อนเลยครับผม เราต้องทำตามขั้นตอนนะครับผม ห้ามลัดห้ามอะไรนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ถึงจะดูง่ายแต่ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ ก็เริ่มขีดเส้นตรงลงมาเลยครับ เพื่อเป็นการวัดหน้ากับคางนะครับ แล้วเริ่มวาดคางลงมาครับ บางคนสงสัยนะครับว่าจะเริ่มวาดคางตรงไหนดี ตรงลูกศรเลยครับ จะเป็นกึ่งกลางของวงกลมนะครับ เริ่มวาดจากตรงนั้นลงมาเลยครับ แล้วก็มาแบ่งส่วนของตาครับผม ก็จะเป็นกึ่งกลางครับสำหรับหน้าที่เราวาดมา ตานะครับ จมูกก็จะเป็นตรงปลายของวงกลมนะครับ นี่ครับ ตาก็จะอยู่ตรงระหว่างกลางพอดีครับคอนี่ต้องวาดทีหลังสุดนะครับผม ลงมา ถ้าเริ่มวาดคอเริ่มวาดวงกลมแล้วก็ไปวาดคอนี่จะทำให้คางยาวนะครับ เราต้องวาดคอทีหลังครับ นี่นะครับจมูก แล้วก็ปากครับผม ปากนี่อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ลองจับจุดให้ได้ครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ขีดเส้นไว้ได้นะครับแบบนี้ นี่ครับพอเสร็จแล้วเรา วางโครงไว้แล้วแล้วก็เติมรายละเอียดได้เลยครับผม พอเริ่มเติมรายละเอียดนี้ก็ไม่ยากแล้วครับ เพราะว่าถ้าโครงเราวางมาดีรายละเอียดนี่ก็ใส่ง่ายๆครับผม ส่วนตา อะไรอย่างนี้ก็จะมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับ เริ่มเก็บรายละเอียดเลยนะครับผม ตรงคิ้วนี่ก็จะอยู่ตรง ลูกศรนะครับ ตรงกลางวงกลมพอดีกึ่งกลาง หูนี่ก็จะอยู่จาก เส้นตามาเส้นจมูกนะครับ เริ่มวาดผมนะครับ ผมนี่ก็จะ ให้เลยขึ้นไปจากหัวกะโหลกนิดนึงนะครับ โอเคครับผม ถ้าตรงไหนมันใหญ่ไปหรือยังไงก็ลบออกได้ครับ เสร็จแล้วครับผมสำหรับการวาดโครงหน้านะครับ ไม่ได้ยากเลยครับผม ถ้าสงสัยอะไรก็ถาม ได้นะครับ คอมเมนต์บอกได้ครับผม จะตอบให้ทุกคอมเมนต์ครับ แล้วก็มาเริ่มการลงเส้นนะครับ ตัดลงไปเลยครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ การลงเส้น เราจะมาสอนรายละเอียดอะไรทีหลังนะครับ ไม่ต้องห่วงสอนแน่นอนครับผม จะพยายามทำเรื่อยๆครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็ติดเรื่อง เคลียร์งานนะครับผม งานเยอะมากครับ ก็ อาจจะทำคลิปช้าไปหน่อยก็ขออภัยด้วยครับ ตรงคอนี่จะตัดเงาตลอดนะครับผม จะใช้เงาดำตลอด นี่ครับก็เสร็จไปแล้วครับ โอเคครับผมนี่คือก็ต่อไปก็ระบายสีผมนะครับ ระบายเงาให้เข้มขึ้น นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่การขึ้นโครงนะครับผม ขอแค่เราจับจุดได้ก็โอเคแล้วครับ ก็เสร็จกันแล้วนะครับผมสำหรับการวาดโครงหน้านะครับ มีอะไรไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ช่วยกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม